โอ้ยเป็นจังไหนสองสาวเป็นจังไหนหัวหน้า
สองสาวเล่าเรื่องอืม
เอามาคือ
เรื่องอย่างเราแต่หึง
มาคือ
จากเรื่องนี้ยังฟังกับบ่รู้เรื่อง
มาคือข่าวย้ำมือเศร้าแท้เล่าเรื่องปะนะ
อุ้ยขนตาล่างไหม
งามปะค่ะ
จะเป็นประหยัดงบ
คนตารางมีหาเสร็จ
จะเป็นบ่ลงทุนคือจังอัน
นั่น
สีหน้านวลนี่เนาะ
เอาเอามาที่ใส่สองอันนั่นแหละมันไม่อยู่สามคูอีนั่นใส่ทั้งรางมันก็เลยบ่ได้ใส่น้ำมัน
แต่แอถามเนี่ยเขาอันพากันไปซื้อสีปัดแก้มแซ่มาขายไอ้นั่นเป็นยัง
จ้า อันได้ปูนแดงก็จ้ะ
โอ้
ใส่ถุงมา
ที่
ของข่อยบ่ได้ซื้อ
เห็นปะ
ไปนอนทับเสียบ้านเสี่ยว
ดีหัวหน้าครับ
โอ้ย
อุ้ย
ยังก็
ผมผม
ขันหัวหน้ามาเนี่ยเอาทิชชู่ออกมาลดเนาะ
ผมเห็นแนวแล้วลงทุนอยู่นี่นี่
ยังก็
ถุงน่องคนสัตว์
ไม่เอา
โอ้โอ้
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อันนี้มิแต่เกิด
เอาบ่
เออ
ของ
ขนขาแม่มาเป็นตะเมียหลายเถอะละ
ว้ายคือจังของเจ้านั่นแหละหัวหน้า
ฮะ
อันนี้สาขาย่อย
เออ
สาขาใหญ่ละพรึบพรับ
ของไอ้บ่ยังเหรอ
เป็น
คืนฮอตดากไหม
โอ้ยอย่าเฮ็ดบ่ได้แซงเก่งในมื้อนี่
หนูของไอ้บ่ยัง
สองของเรา
คือวางสั้น
เอา
ไม่หยังค่ะ
เอาอีหยัง
ฮะ
ไอ้หยังคือกอกกอก
เป็นหยัง หมูติ
โกน
โอ
โอ้ย
้ ย
ว่าเป็นเสียงหมู
อีอีพี่น่ะกูสิได้มาบ่เนาะ
อีบิกี้มันตกงานแล้ว
หัวหน้ามาตลกดี
เนาะ
ตลกดิ
แท้
จังว่าโอ
ตลกอยู่แต่ว่าพี่น้องจะสีหัวบ่หัวเท่านั้นละ
้ หัวหัวข่อยหัวอยู่บางอย่าง
ครับพี่น้องครับออกมาโดนเติบเนาะนะครับซิปเดียวของผมนะครับผู้นำทีมงานหมอลำเสียงมีหกครับมือนี้ไลฟ์เอ็นไวนกยูครั้งที่เจ็ด
จ้า
หก
หกค่ะ
เอา
ห้า
ฮะ
เอา
ขึ้นเลยสิ
อ๋อ
ครั้งที่หกครับพี่น้องอย่าลืมนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดตรงนี้เข้าไปในกลุ่มเลยนะครับมือนี้นะครับมีโชว์ดีๆโชว์งามๆครับไปเซา
ฮอดใส่ละ จ้า
จ้า
สุดมาตาอุดรพูนะ
ว้าว
มีโชว์ไหมได้มือนี่
อีเดียแมนลงทุนครับอีเดีย
มื้อนี้เป็นสาวแขกนะเฮียนายจ้า
จริงๆแล้วมาจิเปลี่ยนฉากความแต่ว่าคนที่วาดฉากมันมีเวลาแค่สองมือมันบ่ทัน
ครับ
โอ
เออ
ครับเดี๋ยว้ไล่หนาพี่น้องเจ้าเมืองฉากไม่ของไลเอ็นไวละกันนะครับผมเดี๋ยวนกสิไปหาซื้ออุปกรณ์มาให้ประเทศฉากงามๆไปเบิ่งใหม่แล้วก็โชว์ใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งนะ
จ้า
อย่างแน่นอน
ครับผม มีการลงทุนอย่างบ่คุ้มค่าราคาบัตรพี่น้อง
แมน
ค่ะ
นะครับผมพี่น้องเฝ้าเข้าไปในกลุ่มเด้อนะครับมาเบิ่งการแสดงของสองสาวนี่นะครับผมแขกรับเชิญทุกๆไล่ทุกๆไล่นะครับ
แมนวะแค่สองสาวบ่มันคือละครลิงแท้
แม่นค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยิ้มไม่ดูตัวเยตัวเยอะไปจัดฟันถอดละเขียวตัวเขาเราตัวสีล้อได้ป่ะ
<laughs> บ่
ล้อเราคนบ่หัวดิ
ขอเห็นมันจัดมานี่สี่ปีแล้วมันได้เข่าจักเจียอยู่
โอ้ย
แม่นบ่
เออ
หมอบอกว่าจัดไปเรื่อยๆมาสั่น
เออ
จัดไปเรื่อยๆ
หมอมักมันก็ได้ก็เลยเลี้ยงเขียวให้มัน
ค่ะ
ตี
หมอมาข่อย
จักปีแล้วนั่น
จัดมาสิบสี่ปีแล้วค่ะ
มาจัดโดนครับแค่ไอ้คือจัดปีสองปีนึง
เจ้ากับผู้รอเนาะมันก็รอไว้เนาะ
บ่แมนทั้งตัวก็บ่ได้ถึงกับสวกคักนี่น่ะล่ะ
เออ อุ้ยอยากให้ไปเห็น
เฮ้ยเจ้าว่าเห็นแต่กี่ข่อยว่ามันค้นควงเอากัน
<laughs> เอาเสกเสกมึงกับหัวมีความเป็นพระเอกในบักอามึง
เนาะ
จ้ะ
อุ้ยหัวเจ้าเย้ยคนหัวทีหนึ่ง
เออ อันไหนออกมาแล้วฮะ
ขอโทษขอโทษ
ขอลองละ
ขอลองยังค่ะ
ออกมาแล้วไหมขอลองละ
ลองหยัง
ลองหยังขอลองหยัง
ขอลองหยังอีก
เป็นหยังผู้ใดเป็นหยัง
ขอลองหยัง
เอาขอลองอีหลี
ลองหยัง
ผู้ใดเป็นอีหยัง
ขอลองหยังกะว่ามานั่น
ขอขอลองเพลงจากเพลงนั่นนี่แหม่
โอ้ย ลองเพลงกันว่าลองเพลงเนี้ย
ขอลองละ
จัก
เอออาจารย์
ขอลองขอลองปัจจุบันหยังกูที่สันดอก
อยากลืมน้องตุบตับ
เอาคือสิว่าอยากลืมข่อยอย่าลืมข่อยถออีพี่นายมานำเนี้ย
อยากลืมเมียเขา
โอ้ แมนอยู่ดอกสนะ
เอาว่าอยู่นี่มีผัวแล้วบ่ตัวตุบตับ
คือคือคือสิบ่แม่นผัวเขาดอกนี่เนาะล่ะ
บ่แมนมีผัว
เห็นบ่
มีเมีย
ไอ้สิบ่ได้เปลี่ยนไปอยากลืมผัวเขาที่บัดนี้
เอาลอง
เอาไปอาจารย์ไป เมื่อคืนนี่มวนหลายพี่น้องทั้งฝนตก
อืม
นะครับ
เมื่อคืนนี่อยู่ศิลปินผู้ไทยบอกค่ะ
แมนครับผม
ถ้าใครมาจะมา
มือแรกนี่เด้อขอนแก่นครับอยู่ที่ งานวัฒนธรรมครับผม ศูนย์วัฒนธรรมขอนแก่นครับ ขอเพลงใหม่ๆด้วยบอสโอเคครับเดี๋ยวผมไปแกะมาใหม่ๆนะครับผม ละเธอ มีเมียอยู่แล้ว
มีผัว
เอาเราว่าเรามีเมียเนาะ
เจ้าสิมักผัวเขาติบัน
แมน
โอ้อะไร
เป็นหยังเฮ็ดให้สาวลง
ใส่สาว
นี่ล่ะสาว
สาวคือผมสั่นแท้
บอกเอื้อยมาตามตรง
สาวแบบท่อมโสด
บอกว่ายัง
เออนี่นี่
นอพ่อ น้อย
อุ้ย เฮ็ดหยังก็คือเนาะ
ท่อมโสดยัย
นี่มาคอยตัวเอื้อยเพิ่นอยากฟังเพลงใหม่ๆเพิ่นว่า
กูกินข้าว
โอ้ไม่ได้นี่ไม่ได้นี่
เพิ่นมาคอมเมนต์
เออ
เป็นหยังฮะ
นี่มาคอยตัวเอื้อย
นี่มาคอยตัวเอื้อย ระทมทุกน้องงอยเหงา หักผัวเขาเบิดใจ เฮ็ดจังใด สิลืมเนื้อ ได้
ครับผม
น้องตุ๊บตับไปไปเลิกกับเมียมาเอากับเอื้อยซะ
โอ้ย จะมาจังแสนหัวหน้า
เพลงใหม่
เฮ้เฮ้ ชะ สุขใจแรกฉันได้พบเธอ
ไปไม่ที่ไปใส่
ได้รักเธอฉันก็สุขยิ่งนักฉันก็รู้ตุ๊บตับก็รักว่าเธอก็รักรักฉันเหมือนกัน สองเราสองคนหนึ่งใจ ยิ่งชิดใกล้เราก็ยิ่งผูกพัน
อุ้ยมาหอมแท้
ความรักเราเริ่มเบ่งบานเหมือนดังสวรรค์พร้อมใจยินดี ต่อมาฉันได้รู้ความจริง
ไม่หยังอ่ะ
ทุกทุกสิ่งฉันจึงช้ำชีวิต รู้เห็น
เออน้องไม่ก็มา
ว่าผัวเธอมี ไม่รู้จะทำไงดีเพราะตัวฉันนี้รักเธอแล้วหมดใจ
เอออันนี้นกพงศกรเนี่ย
เฮ็ดดูล่ะใหญ่เฮ็ดดูล่ะ
กรรมของอายหรือเวรของเธอได้มาพอเพียงผ่านกรรมของอายหรือเวรของเธอได้มาพอเพียงผ่านได้หักกันซ้ำนี่แล้วลาลังหังจรคิดอ่อนตอนน้องแต่เมียเขาหลงมาเมาหักเธอเมื่อแล้วใจเชฟแปวบัดย้ำมาเห็นมาหูคักแน่เฮ็ดกันคักแท้บ่มีมือสั่งเศร้าหูว่าเจ้ามีผู้นอนเตียงผัวนอนเคียงบ่มีวันเด่นเป็นอย่างนอจังเสียเวลามาบอกคักพี่เฮ็ดกันปะนี้เสียหูคักลา มารักนกทำไม รักทำไมมารักฉันทำไมเธอก็รู้ฉันมีคู่ใจ
ทำไง
รักฉันนั้นเพื่ออะไร
โอ้ยกูแพ้แล้วล่ะ
มารักทำไม ให้มันตรอมตรม ข่มใจให้ลืมตัวเธอยังรักละเมอทุกวันทุกคืนที่รักที่รักของคนอื่น
โอ้ตาย
รู้ไหม ฉันนอนสะอื้นต้องข่มใจฝืนตัดขาดใจเรา เชื่องอยเงาบ่มีสดชื่นงอยเงาบ่มีสดชื่นวันขึ้นบ่เป็นตาอยู่โตพี่ชายเป็นเพียงแค่สู้
โอ๊ย
แค่สวยแค่สู้แค่สู้ยันชาวบ้านเพิ่นยะยันต้องตัดกันสัมพันธ์ที่มีตัวไอ้นี้มาสายเกินไปรักเธอเพียงใดต้องตัดใจจากเจ้าคิดถึงบ่เศร้าเมียเขาเอ่ย
เออ
ผัวเขาโอ้เอเอเอ
เอาทอมโสดสี่ปี
ทอมโสด
เออนี่นี่ <laughs> หากใครสักคนฉันเดินเข้ามา
เออเออเออ
<laughs> เฮ้ยคืออะไรน่ะ เนี่ย นี่
มี mini heart พร้อม
นี่หอด mini heart เฮ็ดอย่างก็คือเบิด
คืออีหลีใหญ่
ฟอดมาหันกว่า
สมกับว่าเป็นหัวหน้าเฮา
ละ
เออ
จ้า
นมคือย่านแต่เมื่อนี้
<laughs> นุ่มยังไงไปออกกันจังสั้น
นมมึงตัวค้อนติ
มันแบงบ่ได้ออกกัน
ฮะ
มันหนีบกัน
แล้วบอสมูท
แม่นบ่
อืมฮะ
แยกแยะได้เป็นหยังอันใดก็ได้
งามไป
เฮ้ยจะไปไปสื่อสดไม่ไปจะไปลงทุนจะไปเป็นตลกเมื่ออาชีพจะเป็นตลก
เออ
ไม่ลง
พัฒนาครับเนาะ
ลงทุนแล้วเนาะเพิ่นจ้างแพงปานนี้
ตี
ตี จะว่ามันจะว่าคือไก่ซี่พี่บ่จะว่า
เอา คืออยู่ <laughs> พูดน่ะ
งามอยู่เด้เนาะอ้าย
ปุ่นมีหอด
มักมักมุกติ
อันบ่แม่นมุกจ้า
หันมักหันมักปะนั้นคือบ่ฝังหันมันแล้วมันทัวโลดมุก
อันอันนี้อันนี้ลูกประคำ
ฮะ
ลูกประคำ
ตีละ
จ้า
กลัวมัน
อีหลายตีแนะนำด้วยขนตาตัวนี้ไอ้ว่ามันบางโพดดิ
ที่
คนเห็นบ่ชัดแบบเนี้ย
อืม
ต้องหนาก็หนีเพื่อนจะที่เพิ่มค่าตัวให้
แมน
อืม
จ้องขึ้นไปให้มันหอนหลังคาโดมไม่ยางออกมา
ปาดมึงมึงสิได้ยางบ่ล่ะ
เปียกตาคอยเสียบ่ตกลงมาผาดอยู่ดังพี่ติ
ตับรับรับลงมาในมื่นบ่ขึ้นมูจับขึ้นให้
ปาดปฏิบัติได้เศร้าแต่ขนตา
แมนอยู่ หันหันหลังดูล่ะล่ะหันหลัง
แต่งเข้าไปทุกข้อเด็ด
เออเอามาเห็ดแห้งแท้
เอา หันไหมอย่าฝ่าหันขึ้น
อ่า
กูรู้อยู่ดอกว่ามึงสื่อสุดไหม <laughs> ว่าเอาฮอตยี่ห้อออก
ซื้อแต่โดนแล้วแต่เบาออก
เพิ่นเสื้อยี่ห้อแบรนด์เนมแม่เพิ่นว่าเอาออกเลยแม่
ปาดอ้างแต่ว่ามีแบรนด์เนมแบรนด์อย่างเนาะ
แมน
บ่แมนซื้อสุดมาแต่ถุงปุ๋ยไปขอป้ายเขามาหอยเอา
ฮะ แมนบ่
หากินง่ายเนาะ
อุ้ยแสกันอ่ะอุ้ยหลังคือขาวแต่มันแขนคือแหล่แขนแบบนี้
บ่แม่นขาวธรรมดาเด้
ใหญ่ตีกูอีหลีไหมใหญ่
ว่าเป็นหยังหัวหน้าเพิ่นมักซาดิส
โอ้
ไอ้มาร์คซาดีตัวละ
โอ้มากมากแบบว่าเป็นแบบโต๊ะไปพร้อม
เออแบบแบบโอ้เย่โอ้เย่
แม่บ่
โอ้
ไอ้ไอ้เช็คแน่ละ
เดี๋ยว
ฮะ
อีห่า
โอ้ยเว้ยเลย
เฮ้ยเขากำนุ่มมึงกัน ยัดซื้อๆโจกฉีดังไร
ตีกูจะว่าแดง
มาหลอบนะน้องบิกกี้สิบ่ได้เส้นใบตายก้อนเดี๋ยวสู
จ้า
มาเล่นในเสียงวีหกไหม
ตั้งแต่ไล่นี่กะตีไล่นาที่บ่เตะกูบ่นอบัดนี้
นี่
บ่ตีดอกตีนยัน
มานี่ อย่าว่าจังไรอย่าว่าทะลึ่งเด้อบัดนี้ใส่ส่งยังบัน
ว้าย
นะ
เฮงมาได้แต้มอีมีหน้าอยู่
ส่งสีเนื้อ
โอ้ส่งสีเนื้อ
ใส่แต่ตือ
เออ
แต่ว่าคนขาเราก็ยังไข้ก็ตัวอยู่ดิ
แมน
เอาบัดอีนางนี่มา
คือหยัง
ไอ้ได้ยินตัวบอกตัวเงี้ยนอยู่นี่แหละ
คือกะหรี่ฮ่องกงวะ
ฮะ
กะหรี่ฮ่องกง
หมายถึงกะหรี่ห้องขังนั่นบอก
ใส่หันหลังด้วย
โอ้ตาย ตาย
ใส่
ไม่เห็นกูคักแท้เดี๋ยวจะจะฮือแล้วก่อนว่าได้ใส่คืออีนั่น
มึง <laughs> ตุบตับ
ค่ะโอ้ยขอโทษเด้อ
โอ้ยเนาะ
เขาเปลี่ยนเลี้ยงเว่ากัน
โอ้ยเป็นเล่าอุดหลุดอยู่
เขาเปลี่ยนเลี้ยงเว่ากันซะไปวะ
อย่ามาชี้หน้าพี่นะ พี่ชี้คืนจริงๆนะ ยืนดีๆตรงๆ
ยืนว่าได้ สลักกูบอกแล้วหัวหน้าจะออกมาจะออกมา
ลูกมันดีดมาละ
ฮะ
มันดีดลูกมันดีดกัน
ขวางโลกลังงางนู่นแล้ว บ้านเมืองเขากับพ่อไปพ่อมาอยู่นี่ขวางโลกลังงางนั่นสิ
อุ้ย อย่ามันดีดกันมาหนูหนีไปดีๆ
มันนอนแล้วอย่ากวนมัน
นี่
คอยบอกแล้วจะออกมาเนี่ย
เตือนเตือนเตือน มาสู่กันมาเฮ้ามา
เฮ้ย
เฮ้ย
กูจังไหนที่ส่วนกันฟันดาบ
เออ
อย่าอย่าอย่า
หยอกน้องซื่อๆดอก
ของข่อยกับฟู่สู่สันตัว
อีนี่แสดงว่าคิดนี่นี่อีนี่
เอาบ่คิดสิมาติเนาะ
ครับวันนี้มีพระเอกหนุ่มเสียงสวรรค์เสียงสันประพังก่อนแล้วก็นางเอกสาวเสียงดีเบลภาวินีเพชรล้ำออกมาสร้างความสุขให้พี่ให้น้องในช่วงกลุ่มเปิดครับ
แมนครับ
จ้า
วันนี้สิพาพี่น้องเข้าสู่กลุ่มปิดนะครับตอนนี้สองทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับสี่แปด
ครับผม
สี่เก้า ห้าสิบอีกสามนาทีพอกันในกลุ่มปิด
จ้า
นะครับพี่น้องฝากกดลิงก์เด้อกดลิงก์ที่ปักหมุดมอนี่ครับพี่น้องครับเขามาเอาความมวลความซืนความฟินกับไลฟ์
จ้า
เอ็น วาย นกยูครั้งที่หกด้วยกันในค่ำคืนนี้
ครับ
ในรูปแบบของเอียงก่อไอเขาเอิญ
เอ่อพระละตะ
พระละตะ
แมนพระตะแขกอินเดีย
ครับผม
โอ
ครับ
้
พระละตะแกะอินเดีย
อิตาเดีย
นะครับแล้วก็มีโชว์ใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันแกะสดๆนะครับผมยังลองว่าท่านใดอยู่
แล้ววังหันนะตีแกวังหันนะตี
นะครับ ฮะ แกว่างขึ้นห่านบางหันนี่แหละครับ นะครับแต่ว่ารับรองว่าลองบ่ผิดเพี้ยนแน่นอน
เสื้อไผ่
จ้าลองบ่ได้
แมนครับ
โอ้ยลองบ่ผิดถ้าอัน
บ่เป็นหยัง
บ่ผิดเพี้ยนนี่บ่รู้
เพี้ยนนี่
โอ
บ่บ่บ่ได้รู้บ่ได้ฮอดนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับผม
้
โอ้
มันนี่ก็ได้มาผู้เดียว
ยังก็
คู่กันไปใส่
ขั้นกูบ่
เออ
ขั้นกูแต่งหน้าอยู่
โอ้คู่กัน
คู่กัน
แมนครับ
นี่เว้ากลับหลังดีดีดอก ว่ามันซื้อเลข
หน่อยๆก็เอา
ทักรีแต่งหน้าอยู่ทักรี
เอาไปจะบอ
ขั้นเขียวแขนอันตัน
อาจจะบอ
อ่า
เอา
ก็คือหนังปูญี่ปุ่นเนี่ย
ทั้งเว้าทั้งตีได้ยังนี่
โอ้ยญี่ปุ่นตีครับบ่เจ็บบ่เอ๋อดิเดี๋ยวนี้
ญี่ปุ่นเขาก็บ่ห้องแบบนี้เด้อ
เอ้าโอ้ บอ
เอาไว้สาเหตุแล้ว
เฮ็ดเดียว ไปคิดหลายโพดต้นสัน เอาหัวหน้า
ครับ
บอกเพื่อนเขาชูกุม
ว่าเพิ่นก็สู้กุ้มไปนะ โอเคครับพี่น้องครับผมกสิประมาณสามทุ่มตรงนั่นแหละเพราะว่า
ค่ะ
ครับผม
เฮาเลทมาหนึ่งชั่วโมง
แมนครับ
จ้า
อ่ามื้อนี้ก็สิเลิกเดึกในจักหน่อยครับประมาณตีห้าครึ่งเนาะอยู่ในหมู่กัน
ไอ้ สวดจากหลายสิบ หกโมงเช้าพุ่นตี
เอาจะเหลือมันเลทเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
พอ พอดีละมืออื่นวันศีลก็อยู่ใส่บาตรซะก่อน ทั้งเมีย
เออ
ห่วย
ทำบุญเนาะ
สรุปแล้วถึงอยู่ใส่บาทอีหลีติ
มึงอย่าเว้ามึงอย่าเว้า
เอาคันมัน มันเลิก
บ่แม่นมาเอาส่วนบุญ
มันเลิก
แน่
คันแม่นกวดน้ำมืออื่นอย่าลืมเอิ่นซื้อข่อยแน่เด้อ
เออสิว่าดอกบิกกี้เอ้ยล่ะเอ้ยมาเอาเด้อไอ้แต่งไว้ให้เบิ่นหลอดหลายสิวางสิ มืออื่นเป็นมือเขาออกพรรเขาพรรษาแบบบ่ครับ
แมนค่ะ
บ่เขามือฮื้อ
ครับผม
มืออื่นเป็นวันอาสาฬหบูชา
อาสาก่อนเตี๋ย
จ้า
เพิ่นว่างดเหล่าเขาพรรษาดิ
นะครับ งดเหล้าเข้าพรรษานะครับก็คืองดเบาเรื่องเบาพื้นในการฟังนั่นแหละนะครับอันเดียวกันแมนครับ
โอ้ งดแมนบอกงด
แมน
งดเหล้า
แมนครับ
คนละเหล้า โอ้จะเป็นไทยไง
หมายถึงว่าเล่าไส้เข่าพี่แม่
โอ้ยอีห่านี่ไปไง สุราเมรัย
โอตี
เออบ่แม่นเหล้าเลี้ยง
เพื่อนบ่ได้ว่างดสุราไหม
บ่แม่น
บ่ได้ว่าลดแอลกอฮอล์เข้าพรรษาเนี่ยแหละ
โอ้ย
เพื่อนบอกว่างดเหล้าเว้าพื้นเข้าพรรษานี่แหละ
บ้า
แมน
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
ครับ
เฮงเบาเฮงจุ่มไปนะ
จังสี่ก็ได้เป็นหัวหน้าเนาะ แห้งเบาแห้งเป๊ะ
จะต้องขั้นเราดิ
อย่าลืมเด้อซุ้มนันดนตรีนะห้ามเล่า
ฮะ
นะ
ห้ามได้บ่
มีเรื่องหยังกับอย่าเล่า
โอ
ง้ดเหล้าเข้าพรรษามืออื่นนี่
อย่าเล่าเด้อเว้าเอา
ตื่นขึ้นมาไปวัดห้ามเบ้ากัน
เอา
ไปฮอดวัดไปฟังตาพาเทศอย่างเดียวผู้ใดถามกับยะปากเขาเขาต้องอยู่ในศีลกินในถ้ำเข้าใจบ่
เตี้ย เขาที่บ่าเฮายิงบ่
ฮะ
เขาที่บ่าเฮายิงซะบ่
อืมอืมวางสิ
โอ้เตี้ย
ติดป้ายไปเลยว่างดเหล้าเข้าพรรษา
อ๋อ
แมน เอาไปเรียนตลกได้แหละ
ฮะ จ้าเดี๋ยวหนูจะจือเอา
<laughs> มีมุกด้วย
โอเคครับพี่น้องครับบ่บอะไรอย่าห่างครับเดี๋ยวนำภาพพี่น้องขอสู้กุมปิดกราบขอบพระคุณด้วยความรักความเมตตาครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้กับศิลปินบนเวทีแห่งนี้กับไลฟ์
จ้า
เอ็น วาย นกยูครั้งที่หกครับรับรองข้อมูลข้อมูลพี่น้องอย่าลืมกดลิงก์เข้าไปในกลุ่มครับกดลิงก์ที่ปักหมุดตรงนี้นะครับศิลปินรับเชิญครับแต่งตัวรอขึ้นมาสร้างความสุขให้พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ครับช่วงนี้ขอให้พี่น้องนะครับผมมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีโชคดีตลอดไปเจอกันในกลุ่มปิดกราบขอบพระคุณมากๆครับ
เจอกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ